สุดยอดเลยวันนี้ วันนี้ศาสตร์เยอะมากนะครับวันนี้อ่าคอนเสิร์ตโตเกียวอยู่ที่บ้านยางคำตำบลน้ำปีกอำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญนะครับพี่น้องวันนี้บอกเลยว่าดูไฟจากเสาส่องมานะครับ อันนี้เป็นส้นอันนี้เป็นส้นคณะเจ้าภาพ เป็นส้นคณะเจ้าภาพเพิ่นแอบไปจากของเพิ่นเจ้าภาพเป็นยูพี่น้อง อืม มี feel รถทัวร์มาจอดข้างหน้าเนาะ <laughs> พ่อมันไก่ได้พ่อมันไก่เขาซื้อมือได้ห้อง สวัสดีครับสวัสดีครับ ทีมไหนเรามาแล้วบ่นี่มันมามาหน่อยบ่ มือนี่ทีมไหนนี่ เอาบุไทยตีมือนี่ รอสแบงตี ซับบ่ อ๋อซับซับ ได้ครับ วันนี้เราทำการแสดงอยู่ที่อ่าบ้านยางคำพี่น้อง ฝนที่ตกมาเนี่ยแย่จะไปปักตะไคร้เด้อ
แน่นอนค่ะที่จะปักไหน
เจ้าใหญ่มันตกใส่ข่อยเด้อข่อยมาตาผุนเพชรบุรีผุนนี่นี่
ขอบคุณค่ะ
ขอถ่ายรูปหน่อยค่ะ
จ้าสวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
เอฟ ซี ตามมาจากชลบุรีจ้า
บอ เอาทีละคนบอพี่มันจัง
อ่ะเดี๋ยวให้เพื่อนเอาไทยก่อน
เอากล้องไหนก่อน
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับผม กล้องนี้บอพี่ ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณอะไรครับ
พี่แม่ทายรูปน้ำแน่ครับ
มาแม่มา แม่ปูสาเป็นเนี่ย
ปูแล้วผุ่นมาที่หลังโม ทั้งหนาเพิ่นจอง ใส่ละ
คนเท่าไหร่ละเบน ขอบคุณนะครับพี่ขอบคุณนะครับเจอกันตอนเย็นนะครับพามาดูศาสตร์วันนี้ศาสตร์เยอะมากเป็น festival ศาสตร์กับหลายพี่น้องพูดนะ จองแล้วจองแล้วนี่เห็นป่ะนี่ มาเลยครับมาเลยคุณแม่มา มาคุณแม่มา ว่าพี่น้องไปที่งานภายมือนี่เนาะถือไฟ ไฟหลายพร้อมมือนี่ มาแม่
เยอะจัง จากสกลนครตามมาค่ะ
จากสกลนครเหรอแม่
ขอถ่ายเดียวหน่อย
ครับผม
เร็วๆขอถ่ายเดียวก่อน
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณหลายๆครับมาแม่มา
ค่ะ
ขอบคุณหลายๆขอบคุณหลายครับขอบคุณหลายครับผมศาสตร์เยอะมากวันนี้เป็นงานบุญกฐินใช่ไหม บุญกฐินพี่น้องเป็นบุญกฐินเขาจ้าง โตเกียวคอนเสิร์ตมาลงนะครับเป็นเป็นให้คนชมฟรี ทั้งบ้านเลยนะครับทั้งหมู่บ้านเลยวันนี้นะครับ เราขออนุญาตแชร์ก่อนนะครับขออนุญาตแชร์ มาไกลเกินเอื้อม วันนี้เรามีบูธยาดมที่ที่หน้าเวทีด้วยนะครับใครสนใจยาดมก็เอ่อมาซื้อยาดมไปที่หน้างานได้นะครับเบสเบสคำสิงก็มานะวันนี้มาจากนี่ไงเบสคำสิงมา เบสคำสิงมานะวันนี้นะทุกคน นี่บูธยาดมของเรานะครับใครสนใจยาดม คืนนี้ยาดมที่นี่เลยนะครับ ขายเท่าไหร่นะร้อยเก้าเก้าหรอ ร้อยเก้าเก้าหรอ
เจ็ดสิบเก้า เก้าสิบเก้าบาทกับพ่อ
เอาราคาชาร์จแหมราคาบุญกฐินแหม ครับผม ราคาเอาหันหันหลังใส่หาดพี่มันยังสวยนี่มั้งนี่มั้ยเอออุ้ยสวยสวยบนในหันเอา ไล่น้ำครับ เห็นทุกคนด้วยตอนนี้
นี่ค่ะเย่ไทยนะจ้า
ขอบคุณนะครับ ยาดม
จ้า
ยาดมขายไปเริ่มเพิ่นเริ่มเพิ่นเปิดขายมาหน่อย
ได้เลยน้องมิก
ใส่หลักผู้ไทยคือผู้ไทย
เอาไทยกล่องเข้าใจ
เออ
แม่เข้าใจแบบนี้
ขอบคุณนะครับ เบนปากหมูดให้บอสเนี่ยปากหมูดขายตัวออนไลน์ให้หน่อยเลย
เอาหลายๆนะ
ที่ให้เราอ่ะรูปเดียว
สองสามพุ่นได้จัก
พี่ถ่ายเบื้องหลังสิรูปเป็นอากาศข้างหลังสวยๆ ได้ไหมได้ไหมได้ไหมอ่า
ว้าว
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ เอฟ ซี เราวันนี้นะครับผมมีกลุ่มปิดด้วยนะครับ live stream อี พี ที่ห้าสิบหกมาลูกมาน้องอะไรนี่ลูก
น้องเนเน่
น้องอะไรนะ
น้องเนเน่
น้องนี่นี่โอ้น้องนี่นี่มาน้องอะไร น้องอะไรนี่ น้องแพลว โอ้ยนอ มา น้องเนเน่กับน้องแพลว
ยางไปร้านช้าได้จ้า
จ้า จ้าชาไหนชานี่บอก
ช้าเย็น
คือมากินน้ำเย็นแถวเสียงแห้งไหลอยู่
นั่นละอันเป็กสองเป็กอะไร
<laughs> มาลูกมาบักละ มาลูกมา มามา
มามาเร็วเร็ว มาสิ หนึ่งสอง เอาจะอัดวิดีโอได้นี่
เอาวะ
<laughs> วันนี้มีจำหน่ายบัตรกลุ่มปิดออนไลน์นะครับผู้ชมทางบ้านที่กำลังรับชมอยู่นะครับพี่น้องสามารถซื้อบัตรจองตั๋วได้เด้อทักที่เพจค่ายโตเกียวนะครับ อี พี ห้าสิบหกนะครับพี่น้อง อี พี ห้าสิบหกแล้ววันนี้ใครมาหน้างาน นี่นี่ใครมาหน้างานนะครับจะได้เจอ คนหล่อคนสวยนะครับอันนี้เลยนะครับ บอกเลยว่า <coughs> อย่างนี้เลยนะครับ ทีมไลท์ดอกดอกดอกสะแบงนะครับวันนี้ อะไรไอ้ห้องมือนี่สัญญาณดีป่ะเท่านี้ สัญญาณดีนะครับรับประกันเลย ทีมไลท์ โอ้ย มุ้ยไผ่สะดุดสบายเท่าไหร่ละเบาแค่สะดุดกับมู บ่าวผู้ไทยต้องมาดูงานไว้นะนี่ต้องมาดูงานเขาไว้นะบ่าวผู้ไทยน่ะ อย่าลาบ่อยนะบ่าวผู้ไทยน่ะ อันนี้ศาสตร์เยอะแยะซูมดิเบนซูมรถทัวร์เราดิ
แม่ไทยน้องแม่มา
ขูดอยู่ใส่ อ๋อ คือมาขูดของฉัน แต่นี่นี่ไปเป็นนักร้องไหม ฮะ
ไอ้แม่ไทยน้ำเนี่ยก็คือทอด
ทำไมมะ แม่บ้านนี่เตี๋ย
อยู่เชียงเพ่งเขาอยู่เชียงเพ่ง
หรอ มาเร็วๆน้องอะไรน้องพร้อมน้องมาจากไอไอมา
สองสาม
<laughs>
ก็มาตะเวนแท้
ชื่อ เอามาเบิ่งเขาตั้งห่านตัวเนาะเป็นแม่เป็นคนหนาคนมามาสายกับว่าอะไรเดี๋ยวเขาสีดา
จักแล้ว
มาก่อนมู
แม่อยากบ้านนอนบ่ทันตื่นน่ะนะ
โอ้ ตื่นแล้วตื่นแล้วตื่นแล้ว พอกันเมื่อแรงแม่ปูสาดยังอ่ะ
ปูไก่ต้นมะพร้าว เปล่าร้องเคียงเสียงเด้อ
บอกเผา บอกเผาล้นป่ะนี่
บีมสามสิบตัว
ถูกใจมาก เอามาโฆษณาเลยวันนี้ไฟเราเป็นไงบ้างจากไหน วันนี้มันเจ้าภาพคุ้มเขาในมือนี่
คุ้มโอ้
จ้างตั้งแต่สมัยราคาตกเกี่ยวน้ำสิ่งเมีย
คุ้มไม่เรียบอุ้ยเห็นแต่เห็นเสื้อคนลุกแล้วอ่ะ
โปรดักชั่นวันนี้คือบอกเลยสามแสนอัพอ่ะ
เมียนครับ
ออฟไฟนี่คือเสียบตาแล้ว
บีมสามสิบตัวแล้วก็เบิ้งเบิ้งขนาด
บ่เสียบดอก
เบิ้งข้างๆไหมครับเบิ้งเนี่ยน่ะบีมไม่หัดโยงข้างไหม ว่างพื้นก็เต็มหมดเลย
แดนเซอร์เต้นใส่ระบัดนี้
แล้วใช้ได้ทุกตัวด้วยนะครับไม่ใช่ว่าตั้งซื้อๆเด้ติดทุกตัวใช้ได้ทุกตัว
เออ พี่น้อง
นี่นี่ฮอตบนในอยู่ขอบนางลานเห็นบ่ครับปุ่นนะมันสิเบิ้งออกไปอีก
วันนี้ใครซื้อบัตรออนไลน์นะครับหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาท จิ้มลิงก์เลยที่ผมปักหมุดให้ใครที่ไม่ได้ไปที่เพจข้อความค่ายเพลงโตเกียวมิวสิก นิกกี้ส่งลิงก์ใส่นะนิกกี้เอ้ย ส่งลิงก์ช่วยหน่อยมันลิงก์เยอะมาก ศาสตร์มาเบิ่งนู่นนี่เขาว่างไหน เมื่อยเศร้าย่างค่ำ ปูศาสตร์แล้วเออ
ก็สั่งลุย
ความอลังการของเรารออยู่นะครับทุกคน ปีนี้จะได้กับฝาก ฝากด้วยพี่น้องเรื่องคอนเสิร์ตโตเกียวว่าจ้างได้โทรสอบถามได้พี่โบ๊ทรับงานได้
ครับบอสโทรมาสอบถามคิวเมื่อกี้วันนี้ประมาณสี่สี่ห้าคนแล้วครับ
ใช่ไหม
เดี๋ยวรอ confirm อีกคิวครับ
ปีนี้ใครสนใจว่าจ้างโทรหาเบอร์อะไรพี่โบ๊ทมาดูหน้าเวทียืนหน้าเวทีก่อน
ครับบอสครับ
มาปีนี้เราเบอร์อะไรครับ
อ่าถ้าเป็นถ้าถ้าเป็นเบอร์ผมจะเป็นศูนย์ แปด เจ็ด สอง หก สอง สี่ เจ็ด แปด หนึ่งครับผมสามารถติดต่อได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงครับสามารถสอบสอบถามคิวอยากได้เป็นเป็นอ่ารูปแบบไหนรูปแบบคอนเสิร์ตรูปแบบเต็มวงใหญ่แบบนี้ก็ได้
เออ
นะครับราคาไม่แพงครับเกินคุ้มแน่นอน
จริงๆแล้วอันนี้คุ้มกับเพื่อนเนาะ
คุ้มกับมูครับบอสครับหาใช้บ่ได้เลย
บท อยากเห็นหน้าเจ้าภาพได้อยากบอกว่าแม่คือคุมเทจะขึ้นมาคุมเทเปิดเป็นเจ้าภาพอยากให้หน้าเจ้าภาพได้มาจากราคาสมัยตะคู่จูนี่พูนะ
เราจ้างเดือนสิงหาปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
เออ
ปีปีที่แล้วนี่ก็ครบครบปีพอดีแล้วบอส
อืม
เนี่ยหนึ่งปีที่แล้วแกจ้างหนึ่งปีที่แล้ว ตั้งแต่เราเปิดสมัยเราเปิดหนึ่งแสนแปดหมื่นบาท
เออ
แม่นครับ
แล้วมันคุ้มมากอ่ะ
แม่น สเกลใหญ่มากครับบอส feel แบบ คอนเสิร์ต feel หมอลำ feel อย่างร่วมอยู่ในนี่มองเดียวเลย
อันนี้คือ feel สามแสนนะเนี่ย production สามแสนได้โบส
สามแสนกว่า
แต่ว่าตอนนี้ราคาเราไม่ถึงไม่ถึงสามแสนนะ
ครับ
จ้างได้แต่คุณภาพเราคือเกินสามแสนแน่นอนเครื่องเสียงนี่ใครมาดูก็ว่าเลิศ
แม่นครับ
หน้างานวันนั้นมีแต่คนชมเครื่องเสียง
แมน
อืม
วันนี้จะมีเซียนเซียนอาจารย์ต้องบอกว่าเดี๋ยวจะมีเซียนนั่นเซียนนี่เซียนเครื่องเสียงมาชมมาดูแก
ไว้
เพราะว่าเมื่อนั้น
อำอำนาจอุบลเนี่ยเขาเครื่องเสียงเยอะนะ
แมนเพราะว่าเสียนนท์เสียเสียนนท์ที่ที่เป็นเจ้าของระบบเสียงสาวน้อยเพชรบ้านแพงมาชื่นชมทีนี้มันเป็นเครือข่ายใหญ่เขาทีนี้เนี่ยคนกดดันก็คือ อาจารย์ต้อมที่ต้องมาทำ sound ให้เขาดู
เออเห็นเขาเบื้องโลด
เห็นเขาเบิ่งว่ามันเป็นยังไง
ไอ้เพื่อนตีชมพ่อแน่ห้องกับเป็นน้องใหม่ในวงการ
แม่ แม่นครับ
เออ
เพราะว่าระบบเสียงอาจารย์ต้อมเนี่ยจะเป็นลายเส้นของโตเกียวต่างหากที่ไม่เหมือนใครนะครับ
อืม
ว่าเขาเสียงไหลเขาต้อง
ละ
เสียงไหลอาจารย์ต้อมกับซอยได้เฮ็ดให้เป็นเสียงดีได้ดิ
เออ
ความสามารถเราหัวหัวเราดี
อืม ปีนี้ก็ฝากด้วยนะครับพี่น้องอู้เป็นแต่คนหลายคำหมดแรกนี่ฉันว่าโลดแบบถนนด้วยนี่เสียบอก
เนี่ยครับบอยครับเนี่ยมองนี่คือสียูบ่ได้เพราะว่า
เต็มเหมือนนั่นนี่มองนี่ แล้วสังกะสีที่เราซื้อมาอยู่ไหน
เดี๋ยวเดี๋ยวรอรถเข้าเสร็จเดี๋ยวพี่หลังพี่หลังเป็นคนเหมาสังกะสีครับเดี๋ยวก็แกจะติดให้
อ๋อ
แมนติดติดให้ก่อน
โอ้พญายลังก็จะมาทุกอย่างนะพญายนี่
เมาเต้นเมาสังกะสี
ไม่ได้ ไม่ได้ติดไฟเหรอเด้เพิ่นสิเพิ่นสิบางอ่ะเด้
แมน
เพิ่นสิบางเพิ่นสินี่อ่ะเด้
บอกว่าอะไรเนี่ย
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ทีนี้ให้เรื่องให้โนลิงเข้าป่ะนี่ อลังการกว่าเดิมครับบอส smooth มาก
ทำไมอ่ะ หรอ
เปลี่ยนจากกดมาเป็นมาเป็นคนคุม
มือ ก็ได้
ระบบรีโมทแล้วต่อไป
หมายความว่าอยู่ข้างล่างกดได้เหมือนกัน
แมนครับ
อีเมลแล้วปูสาดแล้วพี่น้อง อีเมลปูสาดแล้วมาตะเวน
ไปเป็นครับ
ตอนนี้เวลาห้าโมงครึ่งนะครับได้มีการปูสาดปูเสือแล้ว
เอา
อีหยังแม่ แม่อย่าทีมซัด ทีมฮอดของบันนี่
ว่าแม่ ลูกหลาน
แม่มาตบาใดนี่
อันนี้ใหญ่พระอีโถก
คืออะไรแปลว่าอะไร
แม่เราออนซ้อนเบิ่งเนี่ยมาแต่มาแต่ฝากอำนาจทางนั้น
บอกอืม
ถอดแว่นตาให้แม่เบิ่งคักๆเนี่ย
มันจะบอกผู้ให้ตี
แม่แม่ไทยบางนี่มันหย่อนเสียงเนี่ย
มา
ถึง
แม่มาจากอำนาจเจริญเหรอ
อำนาจเจริญ
ตามมาตลอดเวลาไปมองไหนก็ไปมองหัน
เออ
เอากระเป๋าให้แม่ไหมคุณลูก แค่นอนตูนเอาคักๆเด้อ
ไปหามึงก็ต้องได้ถ่ายจับ
เพชรนนตุนเหมือนแรงกับสิบห้าได้แม่
มื่อนั้นแม่เราหัวผู้เดียวเด็ก
เมื่อใด
มือบ้านมือเปิดวง
เปิดวงบอก อ่ะแม่ยิ้มแม่มองกล่องก่อน
แม่มาก่อนเดี๋ยวก่อนถ่ายก่อน
สวัสดีกอดค่ะ
สมสมหากี่ดอก
ถ่ายให้แม่
ครับผมหมดให้
เออ
พี่โบ๊ทถ่ายให้แม่
มาฟังพี่
มาพี่มาพี่เอ้ยตายแล้ว
เข้ามาเข้ามาเข้ามา
ผู้นึงอยู่นี่ผู้นึง
เออนั่นแหละ
แม่อยู่ไส
แม่คนเตี้ย
ต้อมกันแล้วแต่ไทยคักๆนะลูก
อ่า
ยิ้ม
หนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม
ตายแล้วมาปอกว่าหลังที่กูตัวนี้
เอามายังตรวจความเรียบร้อยตัวแม่อะไรกันอะไร
ส่วนตัวค่ะมานี่
ส่วนตัวเซลฟี่เหรอ
เซลฟี่ตัว
ไม่เห็นกล้องหน้าแม่
เดี๋ยวก่อนลูกหลานน่าจะได้กิน
กล้องโทรศัพท์
เห็นแต่บนเวที
อืม
อืม
อ่ะเอาให้แม่เนี่ย
ขอบคุณครับผม
ที่ละคนที่ละคน
เอาอันนี้ของ
เอาแม่มา
มาสิถ่ายให้
ครับผม
หนึ่งสองสามครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับคุณแม่ขอบคุณครับผม
ถ่ายได้ ถ่ายที่ละคนเอาคักๆให้สบายใจ
กล่องก่อนกล่องก่อน
ไปเร็วๆเข้าไปก่อนที่ถ่ายให้
สองสาม
อ่าไปมันก็ว่าพื้นมาในโหลดไปพ่ออยู่บ้านนอกพ่ออยู่บ้านนอกอะไรเจ๊นะ
อันใหญ่ใหญ่สมาเป็นตาแพง
อ่ะ
ไปใจไปขี่ใส่หน้า
กล้องนี้เหรอฮะอะไรนะ
กล้องนี้เด้อ อ้าวยังนอกนี่เนาะเอาใหม่กูเพื่อความมั่นใจ
กูสาดแล้วบันเขาจะแย่งกัน
ว่าพวกแม่ที่ผู้ชาย
แม่ปลูกไก่ตัวบักบักเผาเด้อ บักเผาทั้งหัว
การของข้าวเฮีย
ได้ผู้ใดผู้ใด
อายุใกล้แล้วปวดข้อ
เอานี่นี่นี่มองนี่มองนี่
บ่เห็นเพชร
ซ้ำนี่พอดีแล้วนี่ซ้ำนี่แล้วนี่จะไปใกล้แล้วมันปวดข้อ สิบ่เห็น
เบาหลายจนเสียงบ่มี
มีเสียงเสียงแหบ
จะเห็ดวิดีโอให้ข่อย
บอกอากะยาบ่เป็นหยังเกี่ยวกับเองได้เบ้าตัว โชคดีเลยตัวนี้มาตรวจความเรียบร้อย
แผ่นแลน เพื่อนพี่ลิน พี่ลิน
ฟินแลนด์แม่ฟินแลนด์
บรรยากาศวันนี้นะครับบรรยากาศ วันนี้พี่น้องทางตำบล น้ำปลีกอำเภอเมือง จังหวัดอำนาจเจริญนะครับพี่น้องบ้านยางคำนะครับ วันนี้แม่แม่มาปูสาวตั้งแต่ห้าโมงแรง
โอ้ยมาตั้งแต่ เตรียมพร้อมตั้งแต่มื้อเช้านี่นะจ้า
มันได้นี่บ่คนตำหุ้งดี
แม่น
วันนี้มันเปิดวงแม่ไม่ต้องห่วงข้าก็เปิดวงมือนี่
ได้แม่จังสิได้ไปบ้านน้องบัว
เขาสิเฮ็ดจังได้
น้องบัวว่าไม่ใช่
บ่ไกลนี่ฝากอำนาจไปนี่ยี่สิบกิโล
คือที่ไหนอ่ะ
ตอนเล่นอยู่เรื่องนั่นแม่ก็ไปเบิ่งปีน่ะ
ทีเดียวสิบห้า
ตา
สิบห้ากับไปได้นี่สิบห้ากันเลยเรื่องนั้นนี่ไปอีก
ไปยังเก๋มันหันไปยังไหน ใกล้ๆได้นิดนึงมันจะเห็นหน้า
เป็นเท่าไปเบื้องข้างหลัง ขายบัตรกลุ่มปิดนะครับ เอฟ ซี นะครับวันนี้ผมขายบัตรนะครับ วันนี้ขออนุญาตขายบัตรออนไลน์หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทนะครับ
ขอถ่ายรูปนะครับ
ครับผมมามา ใช้กล่องเจ้าไอ
นี่ไหนกำลังมา
เออ
นี่ก่อนขอได้ป่ะครับ
ได้ครับผมมา ขอบคุณนะครับขอบคุณครับผมขอบคุณมากครับ วันนี้ฉากแสงสีเสียงของเราคือยังไงก็การันตีความอลังการแล้วก็ ใครสนใจว่าจ้าง เลิศมากขอบคุณครับแม่ คีดียังไม่ถึกฉากใช่นี่ พี่น้องยังไงพี่น้องไปมาล้ำใหญ่ สวัสดีครับเป็นไงบ้างหนุ่มๆ สวัสดีครับ เป็นไงบ้างวันนี้โอเค ใครเยอะไม่มีอันเนี่ยกันหกคนเนาะอันนอกจากเนาะ ตรงเนี้ยต้องให้เขาโอ้เราต้นขึ้นมาไม่ได้ใช่ไหม ต้องบังกับตรงนี้นะอันหนึ่ง วันนี้ต้องบล็อกอะไรอีกไหมเพิ่มเติมไหมมันอะไรจะหลงจะลืม
ถ้าถ้าอันนี้คุณอยู่ครับบอล
เต้ยลา
ได้หลักเปียมาก
เมื่อวานนี้ที่มันหมุนเพราะมันเป็นเวทีมันน้อยใช่ไหม
ใช่ครับ
หนุ่มๆตื่นยังไลฟ์สดอยู่ มาดูหมื่นหนึ่งเดี๋ยวเร็ว
ผมน้องโอมฟินครับครับ
น้องวันเฟียขับเฮ้ย
ครับแต่ไหน
แล้วน้องอะไรนี่
อันนี้ น้องกีตาร์ฟินขับเหมือนกัน
น้องกีตาร์จากร้านอะไรอาหลงไหมนี่
อาหลง
อาหลงหลงท่า
อาหลง
หลงทาสองเทือเด้อมาคืนเด้อไปเบิ่งเดี๋ยวกันสดไป
เขาเห็นอยู่ตอนนี้มัน
บาทได้กับบาทนั่นอุ้ยเนาะคุณเนาะ
เดี๋ยวมือเอาไม้แก่มือใหม่
ใครแต่คนติดแห้งเนาะเพิ่งเลยกบเกลือนเนาะ
บอลรู้ท่านอีกแล้ว
อ่าเดี๋ยวคืนนี้ คืนนี้มันแน่นอนทุกคนวันนี้นะครับผม เดี๋ยวนะ อันนี้ที่บอสใช่ไหมนี่
ของช่องนี้เป็นของบอส
ช่องงานทำไมปูแบบนี้อ่ะ อ๋อ มามามา เดี๋ยวขอยืมโต๊ะจ่ายเงินก่อนได้ไหม ถ่ายเลย ถ่ายไปขี้ไหมล่ะ สวัสดีครับสวัสดีครับ แม่ แม่แม่คุ้มจังเลยอ่ะปีนี้อ่ะอลังการมาก จ้างไว้ก่อนล่วงหน้าคุ้มมาก
ใช่คุ้มมากเลยลูก ผู้น้อยเท่
ผู้น้อยทำไม
ผู้น้อยกอดนะ
ขอบคุณครับ
พยาบาล
เจอแล้วเจอแล้วผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์
อยู่อยู่นี่กันเลยครับแม่อยู่นี่กันเลยครับ พี่โบ๊ทอยู่ไหนอ่ะเรียกพี่โบ๊ทให้หน่อยเร็วพี่โบ๊ทมารับตังค์หน่อยเร็วแม่นั่งก่อนเชิญนั่งก่อนครับ
ผู้ใหญ่บ้านฮอลแลนด์
ฮอลแลนด์
ฮอลแลนด์
ฮอลแลนด์ฮอลแลนด์แม่ฮอลแลนด์
ตัวจริงเสียงจริง
ปูสาดไป
ตัวจริงเหรอ
ปูสาดไป
ปูแล้วค่ะ
โอเค
แม่มันไม่ดีใจขึ้นมานี่
แม่แม่ไทยก่อน
แม่ไทยหลุมนั้นแน่
ให้น้องใส่ให้ไหมแม่ให้น้องใส่ให้ไหมจะได้สว่าง
อาเบนไทย
ไปถ่ายหน้าห้านบ๊มันต้องแจ้ง มันเหมือนน้องเลยเนาะ
เจอแล้วค่ะตัวจริงเสียงจริง
บอสมารับตังค์
แม่สวัสดีครับ
ป้าวันนี้วันนี้วันนี้มีทั้งมีทั้งภูให้มีทั้งเอฟฟิกไม่ไม่ให้หมดเลย จัดเต็มมาก
จัดเต็มใช่ไหม
โอ้ยที่สุดเหมือนเปิดเหมือนเปิดวงเลย
ฮะเดี๋ยวเดี๋ยวครับ
ติดตามตลอดจะติดจากพากันจาก
อ๋อขอบคุณครับผม ครับปีนี้มากอีกปีหน้ากระจองไม่ได้เด้อ
วันนี้อย่างก็งาม
มันน้อยมันอันนี้แหละ หนาหักเนาะเออน่ารักมากเลย
ตอนนี้อันนี้ไลฟ์สดอยู่นะครับ ตอนนี้ก็ชำระแล้วนะครับ ก่อนแสดงนะครับ นี่นะครับไลฟ์สดอยู่เออทำไมถึงไม่บ้าจ้างคอนเสิร์ตโตเกียวครับไปไหนแน่บ่อยฟังแน่
รักโอ้ยแม่ก็ฮักหนูนะเห็นเห็นแต่ก็นั่งไห้เนาะ
เออ
แม่ซื้อทุกอย่างที่เป็นของหนู
เพราะว่าเจ้าภาพน่ารักมากครับพ่อแม่มา
เอฟซีได้นี่
เมื่อนี้
ว่าแต่ขายยังซื้อเบอร์ซื้ออย่าง
เมื่อนี้กับเป็นบุญใหญ่บานเท่านั้นมาครับ เป็นบุญ
บุญมหากฐินแม่
วันนี้เป็นบุญใหญ่ด้วยนะครับ ก็ เอฟ ซี ก็มาปูเสือกันเยอะมากบ่มีฝนน้องเหมียเนาะเนาะ
มีมี
พอปูดีกระดอก
สาธุสาธุสาธุ
ไปมีฝน
ครับผม
แม่
แสนบาทครับ
จากคำว่าต่อออกบ่
ต่อต่อ
วันนี้มีใครมามีใครมาเปิดงานบ้างครับ เดี๋ยวประสาน
ได้ครับ
ผู้นำชุมชนใช่ไหม
ประมาณประมาณสองทุ่มครึ่งมาครับเปิดงาน
สองทุ่มสี่สิบก็ได้
ได้ครับ
standby
เรียนฮอดใส่
ตีสองตีสองครับแม่ตีสอง
จากใครครับ อ๋อติดเลยเพราะเขาดูดูเขาตรวจงานใช่ไหม อ๋อติดเลยครับติดเลย
จะเล่นฮอดใส่
ฮอใส่กับฮอตัดนะแม่ บอกบอกต้องห่วงแม่สิไปบอ
ไหวค่ะ
โอเค
ครบครับบอลหนึ่งแสนห้าหมื่นบาทยอดที่เหลือ
โอเค ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับให้ร่ำให้รวยเด้อให้บุญหลายแสนเงาปีหนาขันมีบุญมีงานกับเอิญอีเด้อ
สา มาใหม่ สา
แล้วปีนี้เบื้องก็ผูกใจบอ
จ้าแต่ว่าอันอยู่บ้านใหญ่อันบุญบ้านพวกแม่ได้อันนั้นแล้วอหย่างก่อนสารเรามันอันบ่ทัน
เออ อ๋อ ครับผม ว่าเป็นหยัง
บ่ทันอีก
มีปีหน้าปีฮื้ออยู่
จ้ามี
กรณีกับฝากตอบ
จ้าพี่เล่นดีกับจังสี
เราไปถ่ายรูปไหมหน้าทีไม่ใช่สองป่ะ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 
ไปไปไป
พี่โบไอ เดี๋ยวเก็บไว้ให้บอสก่อนบอสยังไม่มีกระเป๋า เดี๋ยวถ่ายรูปกับเจ้าภาพหน้าทีก่อนมา ปังจังใครให้น่ะใครให้เธอ อยากชื่ออยากชื่อเอ่อ พี่โบวี่จัง มาถ่ายรูปหน้าทีค่อยสวย พอดีครับพอดีเรามีอันนี้เรามีอะไร เอามุมนี้ไหมตัวนี้ค่อยสว่างเนาะมาน้องเบสเอาเอากล้องของเอากล้องใครดีครับ มา
จ้างตั้งแต่ปีที่แล้วมันก็เลยได้นี่แม่นบ่
แม่ปีนี้ผมรับสอง สองเจ็ดแล้วนะนี่
สองเจ็ดแล้วแม่นบ่
เพราะตอนที่จ้างเอาที่มันเล็กกว่านี้อีกเยอะเออ ไม่เป็นไรจ้างก่อนก็ได้ก่อนจบ
แม่กอดให้ลูก
ก่อนน้ำเน่
มาพี่มาพี่ มายืนตรงนี้
ไว้รถสิมุนละสู่ลูกซ้ายคอย
เออ มามุนมามุน
มามา
และสุด
คนนี้
ดูแปดพัน
มันมาน่ารักแท้
เขาก็จะออมหัวขึ้นแต่นี่ไหม
เออจองที่
เอาพี่ไพเนี่ย
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณมากนะครับที่ใช้บริการ
อ๋อนี่บอกมองมูเจ้าภาพ
นั่นแหละเจ้าภาพอ้อมหัว
เป็นแจกมือนี่
อ้อมหัวเป็นของดีดี
แจกเป็นแจกจำจำแม่แม่ให้ได้เด้อ
เพราะว่าแม่แม่สิเบ้าก่อน
อย่าฝ่าเมากวนเด้อล่ะว่าเตยล่า
ถ้าเป็นรูปแบบคอนเสิร์ต
คอนเสิร์ตครับก็จะมีโชว์มี
ใช่ไหมได้ทุกรูปแบบ
วันนี้มีทุกอย่างครับ แม่ดูแม่จะแบบอุ๊ย แบบไม่เคยดูเลย
เนี่ยเบสบ่มาบ่ลูก
นั่นเดยืนคุโมยฮันเด
อย่าว่า
ไม่แม่นะ
แม่เห็นมันยืนเขาจะหันหน้าไปเบิ้ง เป็นรูปมาแต่รูป
คาเบ้เนี่ยต้องเพิ่มอีกอีกราคาหนึ่งใช่ไหม
ใช่ถ้าเบสก็เป็นอีก
เอามาได้แมนบ่
ได้ครับคือใครต้องการเบสเพิ่มก็ติดต่อได้เพราะเพื่อนอยู่กรุงเทพเป็นหลัก
ลงนี้ใจเอิญมาแม่
แม่ไปบ้านมันอีนางนั่นบอสเบส
เบสยืนถือยาดมยศบูธขายของ
แล้วดุมก็หอม
เบสไหนเป็นคำสิงมันบอก
แน่นครับผม
แฟนเพิ่น
โอ้ บอกเพลง เพื่อนกันครับเพื่อนกันครับ
แฟน อยากให้เป็นแฟน
โอเคครับตามสบายนะครับตามสบายนะครับ
ครับ
จริงๆแล้วอ่ะ วันเนี้ย ถ้าราคาต้นทุนอ่ะยังไงวันนี้วันเนี้ย เราอะขาดทุนเพราะว่า เพราะว่ามันเป็นราคาเก่า แต่ว่าผมมีกลุ่มปิด support เพราะแล้วก็ฝากแม่ๆนะครับ ออนไลน์เราที่รับชมอยู่ตอนนี้นะครับ คือ วันนี้จริงๆแล้วผมรับงานอ่ะแสนเก้าเนี่ยมันเป็นราคาเดิมตั้งแต่สมัย สมัยเครื่องเสียงเล็กเล็กกว่านี้เวที คือตั้งแต่ผมเป็นโตเกียวลัมซิ่งอ่ะมันเล็กมาก ตอนนั้นเริ่มต้นรับงานแสนห้ามันเล็กมาก แล้วปีนี้มันคือรับงาน ราคาใหม่แล้วแล้วทุกอย่างมันเพิ่มพูนมากค่าใช้จ่ายเราเยอะมาก แล้วแบบเรารับแค่แสนเก้าเราติดลบ จริงๆวันนี้ติดลบนะครับ ยอมรับยอมรับแล้ววันนี้ติดลบในในในทุนของวง แต่ว่าก็จะขอความกรุณา FC เราแบบ support กลุ่มปิด กลุ่มปิดก็จะมาซับนี่แหละค่าแดนเซอร์ค่าอะไรนะครับพี่น้องก็สิเป็นการเป็นรา